สวัสดีค่ะ Raatผักหลังห้องนะคะ วันนี้รัฐก็จะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวเอเชียทีคด้วยกันนะคะ เป็นหนึ่งวันที่ทริปสบายๆใกล้ๆที่พักเนาะเราก็จะนั่งรถแท็กซี่กันมานะคะ แป๊บเดียวก็ถึงนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศ ภายใน ร้านที่ขายของนะคะ คนก็จะเริ่มเดินเข้ามาแล้วเนาะก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมคลิปไปด้วยกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันหยุดนะคะ ก็ไปรับชมกันเลยค่ะ Hi everyone. One day for trip Asiatique near เจ้าพระยา River is okay. This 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 ข้างหลังจะเป็นชิงช้านะคะ เดี๋ยวประมาณหกโมงก็จะเปิดไฟ ซึ่งก็จะสวยงามนะคะ จะเป็นที่เอเชียทีคเนาะ เป็น signature คือมีชิงช้าใหญ่นะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ให้เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะคะ อันนี้จะเป็นเราเข้ามาข้างในเดินดูซื้อของนะคะ ก็จะมองเห็นวิวเนี่ยค่ะ ชิงช้าก็หมุนนะคะ ก็รอบๆของเอเชียทีคก็จะ ตอนนี้คือค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ แต่ก็เริ่มมีคนแล้วนะคะเนี่ยค่ะ รอบๆ ข้างหน้าก็จะเป็นอุโมงค์ไฟนะคะ เดี๋ยวเดินไปทะลุด้านนู้นก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาให้เราเห็นเนาะ ซึ่งก็จะมีเรือใบ เป็นเรือ สิริมหรรณพ ซึ่งจะเป็นที่ดินเนอร์ตอนเย็นนะคะ ก็เพื่อนๆก็ มีดินเนอร์พิเศษก็มาดินเนอร์ที่นี่ได้นะคะ อันนี้เราจะอยู่ที่โกดังที่แปดนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟก็จะเริ่มมาแล้วนะคะ อุโมงค์ไฟเนี่ยค่ะ สวยๆนะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยวได้ นี่จะเป็นน้ำพุสวยๆนะคะ กลางเอเชียทีคค่ะ
ค่ะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ไทยเที่ยวไทย
เอเชียทีคเงียบมากเลยนะคะช่วงนี้ อ่าเมื่อมาเมื่อสองปีที่แล้วนะคะครั้งหนึ่งที่ลงมากรุงเทพแล้วมาพักอยู่แถวชาเตรียมริมแม่น้ำเจ้าพระยามีโอกาสได้มาครึกครื้นกว่านี้มากๆเลยค่ะพอมาถึงตอนนี้รู้สึกว่าผลกระทบก็เยอะเหมือนกันนะคะอยากให้ อ่าทุกอย่างผ่านไปเร็ว ไปเร็วๆนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเครื่องราง เอ่อ หินมงคลต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะสวยๆเลยนะคะ เพื่อนๆดูใกล้ๆได้เนี่ยค่ะ ร้านก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ เครื่องประดับเยอะเลยอะค่ะ เกี่ยวกับหิน
ดีค่ะทุกคน วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวที่เอเชียทีคนะคะ มีโอกาสมาที่กรุงเทพนานๆทีก็จะไม่พลาดมาที่นี่นะคะ เมื่อสองปีที่แล้วก็เดินทางมาที่นี่นะคะ พักอยู่ตรงที่ชาเตรียมนะคะ มีโอกาสได้มามาทุกวันเลยค่ะ สวยมาก แต่เที่ยวนี้มากับน้องรัฐนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจของเรานะคะ ก็กระทบไปทุกที่ ก็เอาเอาใจช่วยทุกคนนะคะ ให้ผ่านวิกฤต ไปพร้อมๆกันนะคะ ไปอย่างเร็วเลยนะคะ เพราะว่าเอเชียทีคถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เราก็มาพบกับสาวสวยนะคะ ในลุคใหม่นะคะ นัดกันแต่พี่จำไม่ได้นะคะ พี่จำไม่ได้ว่าเอ๊ะใครเรียกพี่นะคะ สุดท้ายก็คือน้องรักสวยมากนะคะ วันนี้น้องน่ารักมาก โอเคค่ะ น้องรักพูดอะไรไหมคะ
ก็อยากให้มาดูกันเยอะๆนะคะ มาเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็ดูคลิปวิวเยอะๆนะคะ
สวยมากน้องรักสวยมาก
มากค่ะ ก็ see you again everyone.
โอเค see you next time see you next clip. <laughs>
See you next trip. Yeah.
I hope you I hope everyone subscribe your channel นะคะ ผักหลังห้องนะคะ
มานั่งกินลมชมวิวร้านกาแฟนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ ร้านจะเป็นสไตล์ art art นะคะเนี่ยค่ะปลาแรมปลาแรมนะคะชื่อร้าน ก็จะน่ารักนะคะ ร้านพอดีจะมีเรียนงานศิลปะกันเพิ่งเสร็จกันนะคะ เพื่อนๆแวะมาก็แวะมานั่งได้นะคะ กาแฟหอมกรุ่น รสชาติอร่อย บรรยากาศดีอะค่ะ
บรรยากาศคลาสสิกเนาะ
คลาสสิกมากเลยนะคะเนี่ยค่ะมองไปข้างนอก
บรรยากาศแบบเป็นสไตล์วินเทจแบบสวยดี
สามารถจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้วันเกิดได้นะคะ เพื่อนๆมาได้ค่ะที่เอเชียทีคนะคะ เราได้แล้วนะคะมอคค่าหวานน้อยชาร์ปนี่ค่ะตืดตืดตืดเป็นหนึ่งวันที่มีความสุขและ happy วันนี้กินกาแฟสองแก้วนะคะ
อิจฉา
เนี่ยค่ะ
มอค่าเหรอ
มอคค่าค่ะมอคค่าเย็นนะคะมอคค่าเย็นนะคะ ไม่หวานหวานน้อยนะคะเพื่อเราจะลดน้ำหนักค่ะอันนี้จะเป็นแก้วพี่อูนะคะ แก้วพี่อูนะคะ
ลาเต้ อะคาปูชิโน่
คาปูชิโน่ค่ะ
ส่วนนี้เป็นเฟรนช์ฟราย
เดี๋ยวพาไปดูเห็นหน้าพี่อูนะคะ เพื่อนๆคะอันนี้จะเป็นชิงช้ายามค่ำคืนก็จะมีแสงไฟสวยนะคะเนี่ยค่ะ แสงไฟสวยงามนะคะเอเชียทีคนะคะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยกันค่ะ ยามค่ำคืนเราก็จะถ่ายมีแสงไฟสวยงามนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นวิวชิงช้าช่วงค่ำคืนนะคะ เพื่อนๆก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวชิงช้าเขาก็จะหยุดหมุนเนาะก็วิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะที่เอเชียทีคนะคะ ขึ้นชิงช้าเนาะเราก็จะเป็นหนึ่งวันที่เราพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็จะมีความสุข happy นะคะ Have a nice day เนี่ยค่ะก็จะเป็นแลนด์มาร์คใกล้ๆเนาะริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ชิงช้าเขาเริ่มหมุนแล้วนะคะ ช้าๆแบบนี้ค่ะ น่ารักก็จะเต็มๆแบบนี้นะคะ ชิงช้าหมุนแล้วค่ะ เห็นไหมคะเขาก็จะเริ่มหมุนแล้วนะคะ ชิงช้า นี่นะเป็นพี่อูผักหลังห้องนะคะ Hi my friend
พี่อูผักหลังห้องยังไงพี่อูหินมงคล <laughs>
พี่อูหินมงคล Raatผักหลังห้องเนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ก็วันนี้ก็จะมีความสุขนะคะ ก็จะขอจบคลิปกับพี่อูก็วันนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า See you again next time. Bye bye. Have a nice day.